สวยทุกคนเลยค่ะดรัมเมเยอร์นะคะ ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ใส่ใจกับนักเรียนทุกๆคนเลยทุกๆสีเลยนะคะ ที่ดรัมเมเยอร์นี้ให้การสนับสนุนจากท่านแต่งกายสวยงามของทุกสีเลยนะคะนักกีฬาทุกคนนะคะตื่นเต้นนะคะนอนไม่หลับบางคนมาละเมอเต้นเลยนะคะได้ทราบข่าวมา พอเต้นเสร็จก็นอนต่อนะคะ หลังจากที่สีเหลืองเข้าเต็นท์สีแล้วจะตามด้วย ป้ายโรงเรียนอนุบาลวัดนางในและกองดุริยางค์นะคะของโรงเรียนอนุบาลวัดนางใน นะคะ ซึ่งฝึกซ้อมโดยคุณครูกิตภาพทับทิมทองนะคะผู้ควบคุม ดนตรีนะคะ ของโรงเรียนนะคะวงโยธวาทิต เล็กๆของโรงเรียนเรานะคะ วันนี้คุณครูอยู่ไปดอกไปทุ่งทานตะวันมา เด็ดดอกไม้มาแปะผมหนึ่งดอก นะคะ บานสะพรั่งรับแสงอาทิตย์ นะคะผู้ถือป้าย นะคะใบหยก กับต้นข้าวนะคะ ของเรียนอนุบาลวัดนางใน